ถอนฟันออกไปแล้วต้องใส่ฟันหรือเปล่า หลายคนเนี่ยนะครับอาจจะ ฟันผุลึกมากๆคุณหมอบอกว่าเก็บไม่ได้แล้วต้องถอนฟันซี่นั้นทิ้งไป หรือบางคนโชคร้ายหน่อยเดินสะดุดหินครับ ล้มหน้ากระแทกฟันหลุดออกไปเป็นซี่เลยอันนั้นหมอไม่ต้องถอนครับถอนเอง นะครับไม่ว่าเราจะสูญเสียฟันไปด้วยเหตุผลไหนก็ตามเนี่ยนะครับคำถามต่อมาคือเอ๊ะแล้วเราจะต้องทำฟันปลอมหรือว่ารากฟันเทียมเนี่ยทดแทนฟันที่ถูกถอนหรือเปล่าจริงๆก็มีความจำเป็นถ้าเป็นฟันหน้าเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเราก็คงต้องใส่ฟันทดแทนเพราะคงไม่ยอมมีใครยอมที่จะยิ้มแล้วก็มีฟันหลอเดินไปเดินมาในตลาดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฟันหลังอันนี้เจอบ่อยครับบางคนเนี่ยเสียฟันหลังสูญเสียฟันบริเวณทางด้านบดเคี้ยวไปแล้วเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะใส่ฟันทดแทนฟันที่สูญเสียไปวันนี้ผมจะมาบอกว่าถ้าเผื่อเราสูญเสียฟันไปแล้วเราไม่ใส่ฟันจะเกิดอะไรขึ้นทันทีที่เราสูญเสียฟันหลังออกไปเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งเลยร่างกายของเรารู้นะครับว่าเราเสียฟันซี่นี้ไปอ่ะ คือร่างกายของเราก็จะย้ายบริเวณที่จะเคี้ยวอาหารอาจจะไปเคี้ยวบริเวณอื่นสูญเสียฟันด้านซ้ายก็ไปเคี้ยวที่ด้านขวาพอเป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆการบดเคี้ยวของเราเนี่ยก็ไม่มีความสมดุลเราไปเคี้ยวด้านขวาอยู่ตลอดเวลาก็อาจจะส่งผลเสียต่อข้อต่อขากรรไกรทำให้เราปวดกล้ามเนื้อทางด้านใดด้านหนึ่งมากกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเนี่ย กล้ามเนื้อบดเคี้ยวเป็นมัดเลยที่ด้านนี้เพราะว่าไม่ได้ใช้งานที่อีกด้านหนึ่งเป็นเวลาที่นานนะครับบางคนเนี่ยทิ้งเวลานานไปไม่ยอมใส่ฟันเนี่ยฟันด้านข้างก็ล้มลงมาฮะล้มลงมาในช่องว่างที่เราถอนฟันเนี่ยครับพอฟันมันล้มลงมาเนี่ยก็จะเกิดเศษอาหารติดที่บริเวณฟันซี่อื่นๆพอเศษอาหารติดก็เกิดฟันผุตามขึ้นมาครับแล้วก็อาจจะเกิดการที่เราต้องถอนฟันซี่ที่สองซี่ที่สามตามมานะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทิ้งเวลานานไปกว่านั้นอีกเนี่ยก็อาจจะมีการยื่น ของฟันซี่ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยขึ้นไปกัดเหงือกบริเวณที่เราทำการถอนฟันออกไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยณวันนั้นเนี่ยเราอยากจะทำการใส่ฟันไม่ง่ายแล้วครับเพราะว่าลักษณะของการบดเคี้ยวของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วฟันมันมีการเลื่อนออกจากตำแหน่งที่เหมาะสมไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรามีการสูญเสียฟันใส่ฟันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยดีที่สุดครับผม